กราบสวัสดีด้วยนะครับ ก็ชาว Art of war สามด้วยนะครับด้วยนะครับผมก็ วันนี้จะมา replay อีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเคจะมาดู replay การต่อสู้นะครับผม เอาทัวร์นาเมนต์ดีหรือเอา เอ ไอ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดไลค์ด้วยนะครับผม ผมเล่นไป เอ ไอ สองตานะครับ เกมแรกผมชนะ สิบสี่ นาที สี่สิบเอ็ด วิ อันที่สอง ก็ สิบสอง นาที สามสิบสี่ วิ อันดับที่ สิบสี่ นะครับ ก็ได้เลยก็ค่อนข้างน่าจะโหด ก็ไม่โหดมากหรอก <laughs> ก็วันนี้ผมจะมา replay เอ ไอ นะครับ อืม มา replay เอ ไอ นะครับแบบชนะแบบรวดเร็วนะครับผมก็ ไม่พูดเยอะอย่าเสียเวลานะครับ เอาแบบเร็วๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอา สิบสี่ นาทีหรอกครับ <laughs> ก็ผมบอกตามตรงนะ อัพป้อมแข็งๆเลยนะ อัพป้อมโคตรแข็งอ่ะ เขาทำได้ไงนะ แปดนาที เก้านาทีอะ <laughs> ทำยังไงวะ โอเค คือแบบห้าม ห้ามพลาดเลยอะ แต่ผมพลาดแบบไปจุดหนึ่งอะ พลาดอะไรนะ ฟักทองอะ เออ นั่นแหละ ผมพลาดไปจุดหนึ่งนะครับ ก็ ก็ได้ สิบสอง นาทีนะ ถ้าไม่พลาดเลยก็ได้ประมาณ สิบ นาทีหรือ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็ถึงค่อนข้างน่าจะเร็วนะครับ ก็ผมเล่นเต็มที่แล้ว เล่น เล่นจนแบบ เอา เล่นแบบจริงจังอยู่อะ คือ คือผมจะเอาเหรียญ เอ ไอ ให้ได้เลย อันดับหนึ่งก็ดี <laughs> หรือเปล่า โอเค เริ่ม เกมมานะครับ ก็มี มีอะไรมากเก็บคอนะครับ ก็สร้างแบบเช่นเคยนะครับ เก็บทรัพยากรนะครับ ตามเช่นเคยนะครับ ก็เก็บ โอ้ ปกติเลย เก็บตามปกติเลยนะครับ ก็เก็บทรัพยากรให้ลดทรัพยากรเยอะๆนะ แต่ตรงนี้เขาไม่เอานะครับ ตรงด้านหลังนะ รู้สึกว่าเขาน่าจะไม่เอา ก็นั่นแหละ เก็บทรัพยากรไปนะครับ แต่เมื่อเขาก็อึดจริงๆ เออ ผมจะใช้วิธีการแบบวางทหารกระจายมากกว่านะครับ เพื่อแบบช่วยถ่วงเวลาไปด้วยนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็สร้างสนามตรงนี้นะครับ ก็เทคนิคใครไปใช้นะ แต่นี่โชคร้ายก็คือว่า ผมนึกว่าแบบมันจะมาแรกๆมันจะมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ผมพลาดจุดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พลาดจุดหนึ่งนะ เพราะว่ายังไงนะ คือ แฮมเมอร์ผมมีแค่สามคันแล้วมันมาพอดี เพราะว่า เอ ไอ สีเหลืองอะมันจะมาอยู่ตรงนี้ จุดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จุด save ของมันเลยนะ พอมันผัดแบบยึดฟักทองเสร็จใช่ไหม มันก็มาจุด จุด save เหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอฟักทองจนยึดอะไรประมาณนั้น ก็สร้างสนามไปสร้างป้อมบังเกอร์ไปนะครับ ผมคิดว่าแบบเอ๊ะมันจะมาตรงนี้หรือเปล่านะก็ มามามาตรงนี้หน่อยกดสีแดงไว้ <laughs> แล้วมันขยับ แต่พันธมิตรของเราแบบยังไงนะแบบเล่นสายบูอย่างเดียว เล่นโจมตีอะไรนะ เอ ไอ สีเหลืองนะครับ ถึงแบบจากการมากน้อยแค่ไหนมันจะมาเรื่อยๆใช่มันมาเรื่อยๆแหละ การนะครับผมผมก็บอกเขาบอกวาง วางทหารกระจายดีกว่า คือแบบไม่ต้องไปเป็นกลุ่ม เออผมบูทเออโลหะเพื่อเพื่อเพื่อความถึกนะครับ อันนี้ผมโชคร้ายนะ ไฟฟ้า ตัวแตกไปลงหนึ่งอะหัวร้อนอะโอ้ ไม่ต้องเอาไฟฟ้าหรอกถ้าโชคร้ายไม่ต้องมีอะไรหรอกไม่ต้องมีอะไรเอาไฟฟ้าทำไมอะผมไม่เข้าใจอะไฟฟ้าดับเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็โดนตอดไปเรื่อยๆนะ แต่เขาแบบโอ้โห อัพสุดจริง เขาน่าจะอัพตันนะเขาบอกผมว่าเขาอัพตันแบบบทเลยเขาอัพตันเนี่ยเขาเติมสี่แพ็คอะเขาบอกผมนะ เติมสี่แพ็คนะ สายเติมแท้ทรู ก็มีคนได้เหรียญนะอันนี้ผมบูททองไปนะครับเพื่อแบบกัน ไว้ก่อนแบบถ่วงเวลาไม่ให้แบบ ไม่ให้มันเข้าถึงฐานแบบหลักเลยนะถ้าอันนี้อันนี้ฐานหลักของเรา อันนี้ฐานหลักของเรานะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็เอากองกำลังมาช่วย หน่อยนะครับมาช่วยตรงนี้นะครับช่วยโจมตีหน่อยนะ บังเกอร์จะแตกครับ ผมเลยสร้างกำแพงไว้เพื่อแบบกันแบบยังไงแบบ เอ ไอ มันจะมานะ แต่เพื่อนเราสายบูจริงนะ ผมก็บอกว่าวางทหารกระจายแต่เขาไม่ฟังผมนะก็แล้วแต่เขาเอง <laughs> แล้วหลังจากนั้นผมก็สร้างฐาน G เอ้ยฐานฐานราบกับแฮมเมอร์นะครับ ส่วนเขาก็สร้างโรงสี่โรงก็ลงฐานละลงโรงก็คือ อ่าเขาแบบโชคดีได้เกาะเพิ่มนะ อ่าบูแดงไปครับจัดไปครับผม ก็สร้างหาลากไปเรื่อยๆนะสร้างหาลากไปผมก็บูแดงไปนะ กี้มีหอสไนอ๋อผมก็บอกเขาตรงนี้นะ อึดจริงๆแต่ผมดวงซวยอะผมยึดไปแค่หนึ่งโลเมื่อกี้แบบยึดฟักทองหนึ่งอะโอ้โหได้ไฟฟ้าแตกอะผม แย่จัดเลย โอ้โหมาเยอะเลย เอ ไอ สีแดงนะครับมาฝั่งกับ พันธมิตรนะ ก็ผมโชคดีนะว่ามันไม่มาหาผมอะ <laughs> แล้วจากนั้นผมก็จัดการในพวกนี้ไปนะ จัดการไปเก็บฟักทองไปเนี่ย <laughs> ฟักทองฟักทอง <laughs> แล้วจากนั้นผมก็ทำลายบังเกอร์ตรงนี้ นะครับ แต่ผมก็ต้องเอะใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ถอยนะ แต่มันรู้รู้ผมรู้ มันรู้ รู้ว่าแบบยังไงนะ มัน spawn อะ เวลามัน spawn อะ เอ ไอ สีเหลืองมันจะเดินมาก่อนครับ ว่ามัน spawn เนี่ย มันจะเดินมาก่อนนะ อ่า เขาโชคดีเขาได้ทอนเล่นกับซุดนะครับ ก็พันธมิตรเรียบร้อยนะครับ แต่พลาย ของผมก็เริ่มมาแล้วนะ นี่รถเหมือนแบบ แต่ของเขาแบบไม่มีฮอนะ เดี๋ยวมันฮอมันพังไปแล้ว ผมก็ไม่มั่นใจนะ โอเค อยู่ฝั่งเขานะครับ ฟักทองเก็บเข้าไป ผมก็บูททองเพื่อแบบการผลิตนะ เพื่อความเร็วนะครับผม ก็เร็วได้อยู่ โอเค นี่เขาโชคดีนะ ได้ได้เพิ่มเกาะคูณสองเท่า แอดรูปแบบนี้ก็คือแบบเกาะคูณสอง อย่างเช่นแบบเกาะฐานราบแบบอันนี้สิบห้าใช่ไหม ก็คูณสองไปก็สามสิบกันนะครับ ก็เกาะอึดกว่าเดิม ก็เรียบร้อยนะ ก็เสี่ยงตายนะครับ <laughs> ถ้าในสูตรนี้ต้องแบบเสี่ยงตายจริง แต่แต่เรื่องนี้โชคดีก็คือก็คือ โชคดีก็คือมาฝั่งนี้นะ ถ้ามันมาแบบตรงนี้ผม ไม่ได้ คือแบบไม่เร็วพอ ก็ชนะ เอ ไอ แบบชิวๆเลยครับผม โอเค คลิปต่อไปก็ทัวร์นาเมนต์นะ ทัวร์นาเมนต์ เออ รอติด รอติดตามต่อไปนะ ทัวร์นาเมนต์นะ ทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมอย่าไปเล่นเลย ดวงไม่ดี <laughs> ผมโชคไม่ดีอยู่แล้ว <laughs> โชคไม่ดีอ่ะ อย่าไปเล่นเถอะ ยึดทีไรแบบดวงไม่ดีอ่ะ <laughs> เอาเน็ตไม่เสถียรเฉย ไม่ เออ ผม เอ้า ผมเจอเวทสิบหกแล้ว อ๋อ โอเค โอเค very good ชนะเวทสิบหกเฉย อ๋อ โหดเกิน <laughs> คนนี้นะ ก็คน อันนี้นะ คนนี้ คนนี้ คนนี้นะ ผมจะกด รีพี นะครับผม ก็ชนะแบบชนะเฉย ชนะแบบงงๆ อันนี้ผมแพ้นะ เพราะว่าเจอสายเติม อันนี้แคน เอ่อ ชื่ออะไรนะ ช่องอะไรนะ ผมก็ลืมแล้ว อีกโอ้ ตาย ก็ผมก็เล่นกับคนมีเหรียญนะ ผมก็คุยกับเขาอยู่นะ มีเหรียญนะ คนไทยด้วยนะครับ มีเหรียญด้วย ได้กับเขาดีจริงๆ <laughs> ใครแบกกันแน่ อ๋อ ไม่มีใครแบกนะครับ โอเค คลิปนี้ ไว้แค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe